ข้าวหลามจ้ะ หวัดดีจ้ะ จ้ะหวัดดีจ้ะวันนี้ยายพินจะพามาทำข้าวหลามจ้ะ อันนี้ ข้าวเหนียว2 โลเนาะ ข้าวเหนียว2 โลยายพินจะใส่เกลือประมาณแค่เนี้ย จุ๋ม เนี่ยนะ2 ช้อนตักขนาดนี้ข้าวเหนียว2 โล ข้าวเหนียว2 โลใส่น้ำตาลครึ่งกิโลจ้ะ ตาลทรายครึ่งกิโลนะใส่ลงไปเลย อันนี้มะพร้าว2 กิโลจ้ะมะพร้าว2 กิโลคั้นกะทิให้ได้น้ำ2 กิโล แล้วก็อันนี้ข้าวเหนียวแช่ไว้2 ชั่วโมงข้าวเหนียวใหม่นะ ข้าวเหนียวใหม่แช่ไว้2 ชั่วโมงแล้วก็ส่งให้เสร็จเด็ดน้ำให้น้ำแห้งให้หมดจ้ะ แล้วก็ ถั่วดำครึ่งกิโลจ้ะ คั่วแล้วก็ต้มให้เปื่อยจ้ะ เสร็จแล้วก็มาค้าวกันจ้ะ ให้น้ำแห้งๆนะ โกเละ
บอกว่า
เดี๋ยวเรียก จ๋า
น้ำของยายแหยง
อย่าเบ่งวายมา พี่เรียกลูกชายอย่าพินออกมาช่วยละมา กะทิกับเกลือ คั้นให้ข้นเลยนะจ๊ะแล้ววิธีการกรอกก็เดี๋ยวกรอกมะพร้าวกับไอ้นี้ก่อนไอ้กรอกข้าวเหนียวกับ ถั่วดำก่อนเนาะ กรอกข้าวเหนียวลงอันนี้ ใช้ขวดตัด ขวดน้ำ
เอาไหม
พอเอานิ้วแย่ลงไปเนี่ยพอ
ไม่แย่หรอก
นั่นแหละนั่นแหละได้ เนี่ยเอานิ้วแย่ไปสุดนิ้วอะพอดีอะให้นิ้วข้าวเหนียวนิ้วปลายนิ้วเกี่ยข้าวเหนียวอะจ้ะ อันนี้มันยาวจัดนะเนี่ย เอากะทิใส่กัน ข้าวหลาม ไม่สุกสักที พอแล้วฟืนน่ะ พอไม่ต้องเติมแล้ว มืดพอดี ผิงไกวหน้าหนาว ข้าวหลาม เสร็จมืดพอดี พอแล้วนี่ก็โอ้โห เกินจะสุกแล้วอ่ะ
น้ำราดสุกก็น้ำราดก็จับ
ให้มันละอุถึงเก็บแกต้องขึงไฟให้ถึงริมด้วยนะเนี่ยไฟมันยังไม่ถึงริม งั้นเดี๋ยวริมไม่สุก ที่เรียงเรียงให้เอียงเอียงหน่อยๆ หรือขุดราวไปตั้งๆ ก็ได้จ้ะ กะทิเดือดแล้วอย่าแรงมาก กะทิล้น กลางๆ กะทิหยอด เอาน้ำหยอดกลางหน่อยเนี่ย เนี่ย กลางฝั่งเนี้ยเนี่ย กะทิหลุด ริมในเนี่ย พอ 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 อันเนี้ย ถ้าไฟแรงจัดแล้วกะทิมันจะล้นออกจ้ะ เอาค่อยๆ เผา ลุมๆ ลุมๆ ชั่วโมงกว่าแหละถึงจะได้กินน่ะ